สำนักข่าวธรรมนำโลก เสนอ ท่านพระครูปรีชาวุฒิกร เจ้าคณะแขวงบางบอน เจ้าวาดวัดบางบอน ถนนเอกชัยซอย หนึ่งร้อยสิบเก้า เขตบางบอนกรุงเทพ เชิญชวนสาธุชนกราบสักการะหลวงพ่อเกศรและแถลงข่าว งานกวนข้าวทิพย์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันที่ สามสิบ กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ
เจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกท่าน อาตมาภาพ พระครูปรีชาวุฒิกร เจ้าอาวาสวัดบางบอน เจ้าคณะแขวงบางบอน กรุงเทพมหานคร วันนี้อาตมาภาพ มานั่งอยู่ในวิหารหลวงพ่อเกศร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประจำ ตำบลบางบอนของเรา ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเกศรนั้น คนบางบอน รู้ดีว่าความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเกศรวัดบางบอนนั้น มีมากมาย พิสูจน์ได้จากการที่ทุกวัน จะมีพุทธศาสนิกชน เข้ามากราบไหว้ขอพร ต่อหลวงพ่อเกศรวันละเป็นร้อยคน ยิ่งเป็นวันอาทิตย์ วันพระวันนักขัตฤกษ์ ก็จะเพิ่มมากขึ้น ส่วนในพิธีเทศกาลวันเข้าพรรษาออกพรรษา ประชาชนก็มาประมาณเป็นพันคนด้วยกัน หลวงพ่อเกศรนั้น ท่านมาประดิษฐานที่วัดบางบอนเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว โดยที่ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หรือว่าเจ้าคุณเท่า เป็นผู้หล่อที่วัดลาดโอรส และนำมาประดิษฐานที่วัดบางบอน ในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หลวงพ่อเกศรเลยมาอยู่ที่วัดบางบอนตั้งแต่บัดนั้นจนถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็นับรวมได้ว่าหลวงพ่อเกศรนั้น มาประดิษฐานที่วัดบางบอนนั้นหนึ่งร้อยสี่ปี ซึ่ง เป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของ ชาวตำบลบางบอนทุกคน ว่าหลวงพ่อเกศรนั้น มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากมาย วันนี้อาตมาภาพ ก็จะได้ บอกญาติโยมพุทธศาสนิกชน ในเรื่องงานบุญ วัดบางบอนเรานั้น จัดงานบุญ ทั้งสิบสองเดือน ซึ่งตั้งแต่เดือนมกรา เป็นต้นไป ก็จะเป็นงานปิดทองนมัสการ หลวงพ่อเกสรประจำปีทุกปี ซึ่งเรากำหนดเอาวันขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนสามของทุกปี ซึ่งจะตรงกับเดือนมกราคม เพราะฉะนั้น งาน ประเพณีปิดทองนมัสการหลวงพ่อเกสรนั้น วัดบางบอนเราจัดห้าวันห้าคืนด้วยกัน ซึ่งประชาชนก็หลั่งไหลกันมาทำบุญ มาปิดทองมาขอพรหลวงพ่อเกสร แม้กระทั่งทุกวัน วิหารที่หลวงพ่อเกสรประดิษฐานอยู่นั้น เราจะเปิดทุกวัน ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นทุกวัน ใครอยากจะมากราบขอพรหลวงพ่อเกสร ลองมาอธิษฐานจิตดู หลวงพ่อเกสรนั้นท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้น ท่านจึงมีคน มาเคารพกราบไหว้เป็นจำนวนมาก และในเดือนกุมภาเดือนต่อๆมาก็จะมีกิจกรรม ทุกๆเดือนเกี่ยวกับเรื่องในทางพระพุทธศาสนาและวันสำคัญ อย่างเช่นเดือนนี้ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทางวัดบางบอนเราก็มีงาน ประเพณี สืบสานวัฒนธรรม คือประเพณีกวนข้าวทิพย์ ซึ่งวัดบางบอนเรานั้นได้จัดเป็นปีที่สอง หลังจากเมื่อปีที่แล้ว เราได้จัดเป็นปีแรก ประชาชนหรือพุทธศาสนิกชนนั้น ก็ให้ความสำคัญ มาร่วมบุญกันเป็นจำนวนมาก ในปีนี้อาตมาภาพ ก็กำหนดเอาวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เช้าเราจะมีพิธีพราหมณ์ บวงสรวงหลวงพ่อเกสร และพิธีกวนข้าวทิพย์ ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ จนฝ่าข้าวทิพย์นั้น จะเสร็จ สมบูรณ์ แล้วแจกจ่ายให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานนั้นให้นำไปรับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคล เพราะฉะนั้นวันที่ สามสิบ นี้ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใครว่าง ก็มาร่วมในงาน บุญของวัดบางบอนได้ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็ ขออำนวยอวยพร ให้พุทธศาสนิกชนนั้นที่มา ไหว้ขอพรพระเกศรตลอดจนถึงที่อยู่ใกล้เคียงนั้น ทรงประสบพรสำเร็จตามที่ตัวเองปรารถนา แก่ทุกคนทุกท่านเทอญ